เอาครับทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่เอเข้ามาอยู่ในตัวของ Mitsubishi XFORCE อีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขับขี่นะครับใน เส้นทางออฟโรดกันนะครับเราจะเห็นนะครับถ้าทุกคนมองเนี่ยจะเป็นขี้คงขี้โคลนกันหมดเลยนะครับและเราจะขับแบบรวดเร็วทันใจในคลิปนี้นะครับเรามาขับถึงภูเก็ตเลยนะครับมาทดสอบทั้งทางลาดนะครับแล้วก็มาทางโคลนตอนนี้เราจะเห็นว่าเขาให้เริ่มสตาร์ทขออนุญาตปรับเซตที่นั่งนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นและใครได้ดูคลิปล่าสุดไปเมื่อไม่กี่วันมาแล้วก็จะเห็นตัวรถนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีในสนามกำลังวิ่งอยู่หนึ่งคันนะครับเราก็จะลองวิ่งกันไปอ่าพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามครับออกตัวครับโอ้โห ฉิวครับสี่สิบกิโลเมตรเกินไปแล้วครับ ดูครับสภาพถนนเราตามลายนะนี่ครับเบรกนิดนึงถนนอยู่ข้างหน้านะครับโอ้โห รถรถไหลรถไหลเราจะเห็นนะครับตัว เอ วาย ซี น่าจะช่วยแต่ถ้าเป็นมัดนี่เขาจะไม่ช่วยนะโอ้โหขี้โคลนขี้โคลน ดูครับโอ้โหเลยไปแล้วครับ ไหลครับเราจะเห็นเลยว่าถ้าเรามาเร็วเนี่ยจะไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้เรากำลังขับเกิน limit นะครับแต่ตอนนี้ เราจะเห็นว่าขี้โคลนเยอะมากและการทรงตัวของตัวรถ ดูครับ นี่ นี่ไหลเห็นไหมรถไม่เลี้ยวตามดูนะ สภาพถนนแบบนี้คือมันต้องเป็นรถออฟโรดอ่ะโอ้โหตุดสไลด์อ่ะ เนี่ยล้อหลังคือตอนนี้กลายเป็นว่ายางเนี่ยมันน่าจะโดนโคลนครับ เนี่ยแต่ไหลอยากขับเร็วกว่านี้นะแต่ดูจากสภาพแล้วเราอาจจะทะลุได้ เดี๋ยวเราได้สองรอบครับเราได้สองรอบนะครับนี่หักสุดการขับขี่ การขับตัวช่วงล่างช่วงล่างนุ่มเลยอ่ะขนาดเส้นทางแบบนี้นะครับแล้วพวงมาลัยคมเนี่ยดูดิเลี้ยวกลับเข้ามานะครับและตอนนี้ครับเรามาถึงในโหมดเส้นทางที่เป็นทางขรุขระ และเราจะต้องเป็นมัดนะครับตรงนี้นี่ โอเค ลงมาเป็นมัดแล้วนะครับและดูทางข้างหน้ามันจะไหวกันไหมครับเนี่ย โอเคขึ้นเนินแรมที่สลับซ้ายขวา นี่แล้วก็เข้าร่องเดิมอันนี้ต้องค่อยๆขับเลยอะดูครับ นี่ มาเราไหลไปตามร่อง ไปตามร่องไปตามร่องร่องมันมีเฮ้ยสบายสบาย โอเค เป็นไง ชิว ชิว อ่านี่พี่เอต่อรอบสองได้เลยนะครับขี้โคลนมาแล้วพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซัดไปเลยครับพร้อมหนึ่ง สอง สาม สี่ไปครับ ช่วงล่างนุ่มมากดูสิจากตรงนี้ที่เราขับไปอ่ะเนี่ยช่วงล่างนุ่ม นะครับตรงนี้ห่อเบรกหน่อยเมื่อกี้นี้เราแพลด เร็วไปแล้วแพลดออกไปนะครับ แล้วก็พื้นถนนตรงนี้เป็นขี้โคลนการขับขี่เนี่ยการควบคุมรถอ่ะในสภาพถนนที่แบบเนี้ยเฮ้ยดีมาก ดูดิอึ๊บเนอะอันนี้ย่องนิดนึง อันนี้ยิ่งเพราะว่ามันไหลไปแล้วโอเคคราวนี้ฝืนนะไม่เหมือนเมื่อกี้นี้นะรอบเมื่อกี้นี้มันไปไม่ได้คราวนี้เราจะเพิ่มความเร็วไปครับเพิ่มความเร็วไปปั่นไปปั่นไป นี่โหมด mud ว่ะพี่เอ๋ลืมเป็น gravel อ่ะตอนนี้ยังเป็น mud อยู่ เอาเป็นลองให้ดูเป็น mud ละกันนะฮะ
รอรับนักข่าวกลับครับ
เบรกครับเข้าโค้ง หักศอกอึ๊บ เลี้ยวกลับไปครับ เลี้ยวกลับไปครับเลี้ยวกลับไปครับ แล้วก็กลับมาครับนี่ เลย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 
ถอยตั้งตัวเปลี่ยนมัดโหมดเลยครับ
โอเค
ครับขึ้นเนินอยู่ครับขึ้นเนินมาได้เลยมาตรงเลยครับมาตรงเลย
อึ๊บมา อึ๊บไปพอเรายังมัดอยู่ อึ๊บอึ๊บเฮ้ยอึ๊บ ง่ายมากเพื่อนๆดูสิเห็นไหมครับการควบคุม
สวยงามครับ
โอ้โหโอ้โห สุด
ซ้ายเลยครับซ้ายซ้าย
สุดยอด
ซ้ายเลยครับพี่ซ้ายเลยซ้ายเลยวงวงตีวงอ้อมให้ผมนิดนึงครับพี่เอ๋ครับเอามาจอด
สุดยอด นี่ ดู
ขนาบเต็นท์ครับพี่
ใช้งานกูเยอะมากเลย <laughs> มา อ่า อ่าโอเคเป็นไงครับทุกคนเห็นแล้วนะครับก็
ถอยให้ผมนิดนึงครับพี่
นี่ถอยหลังใช่ไหมถอยหลัง
ครับพี่ตรงนี้เลยโอเคครับ
โอเค เมื่อกี้นี้พี่เอ๋ไม่ได้กดในเรื่องของโหมดนะครับถ้าทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ายังเป็น mud อยู่จริงๆอ่ะต้องเป็น gravel นะครับแต่ mud ก็ทำได้ก็ขับได้มันเป็นตัวช่วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้เพื่อนๆได้เห็นสำหรับในการขับขี่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆที่ให้ทุกคนได้เห็นในการขับขี่และข้างหน้าเห็นไหมครับเขากำลัง ล้างรถเราลงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ากระจายขี้โคลนเต็มไปหมดเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆเห็นว่ารถที่เราได้ลองมาเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อนะครับไม่ใช่ขับสี่แต่เส้นทางที่ทุกคนเห็นเป็นเส้นทางที่รถออฟโรดบางคันนะครับ เออบางคันต้องไปได้ละออฟโรดต้องไปได้แต่รถที่ขับเคลื่อนสองล้อมันจะไปแบบนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปเดินดูข้างหน้ากันว่านะครับสภาพถนนเนี่ยที่เขาไปอ่ะมันเป็นแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรายังยังไม่จบคลิปนะเดี๋ยวเราจะขับรถขยื่นเพื่อเอาตัวลงก่อน นะ คันหน้าเป็นพี่เต้ยฮะพี่เต้ยจะอยู่คันหน้าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวใครทุกคนดูนะเราอยู่กับพี่เต้ยครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแต่อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยการขับขี่โคตรมัน ไม่น่าเชื่อและไม่ติด คือถ้าเป็นขับสองนะครับ
ครับเข้ามาเลยครับ
บางคัน
กำลังวิ่งไป
มันล้อฟรีตายไปแล้วมันต้องเป็น all wheel drive เฮ้ย เดี๋ยวนะรถคันนี้ all wheel drive ป่ะเนี่ย ก็ไม่นี่ มันก็เป็นขับสองนะทำไมมันขับเหมือน all wheel อ่ะ อันนี้ให้ทุกคนได้เห็นอ่ะทุกคนคิดยังไงนะครับ คอมเมนต์กันมาคลิปสั้นๆนี้ที่เรามาถึงภูเก็ตมาขับเส้นทางนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เป็นยังไงเมมกันมานะครับพูดคุยกันมานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอนะครับและใครอยากเห็นการขับขี่แบบ พี โอ วี แบบนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะให้ทุกคนได้เห็นการสมรรถนะของเจ้าตัว Mitsubishi XForce นะครับ แต่คันที่เราขับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ Ultimate X นั่นเองนะครับ มีลำโพง Yamaha อยู่นะครับ แต่เดือดเดือดบอกเลยว่าโคตรเดือดสุขสนุก
พี่เอ๋หักขวาจอดตรงนี้เลยก็ได้ครับพี่
มันมากมาก โอเค ไม่คิดถึงตอนกูลงเลยอึ๊บเขาขอ
ขวาสุดไปเลยครับพี่หักขวาสุดไปเลย จะได้ไม่ไม่เลอะครับพี่
อ่า ไม่เลอะข้างนู้นแต่เลอะข้างนี้นะครับน้อง โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูเส้นทางกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไฮไลท์เส้นทางว่าไฮไลท์เส้นทางเป็นแบบไหนกันอึ๊บ
เป็นไงพี่เอ๋
ดีครับพี่
สนุกเลยนะ
โอเค
เล่นซะยับเลยเนี่ยโอ้โหเปล่าเลย
เอ้ยเขายับมาก่อนเอแล้วป่ะ โอเค ตอนนี้ทุกคนนะครับ นี่พี่ฉางมาด้วยนะครับ แล้วก็รถคันที่เราขับเนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยพี่ตกลงรถมันขับสี่หรือขับสอง
ขับสองเราออกไปทางไหนเนี่ยเราออกไป
ขับสอง ออกรูนู้นครับ
ขับสตาร์ท
ขับแบบไม่มีไม่มีไอ้นั่นเลยนะพี่ตามตามทางเลยนะ
ฮะ ตามทาง
อ่า นะครับ นี่เราจะเห็นนะครับ ขับสองนะครับ พี่ฉางยืนยันเราขับเหมือนรถมันขับสี่เลยวะเออทำไมมันเป็นแบบนั้น แล้วเราจะเห็นนะครับ ตัวรถที่เมื่อกี้นี้เราขับมาเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ การดีไซน์ด้านหน้า อ่ะเป็นยังไง พี่เต้ยไปละนะครับ พี่เต้ยเขากำลังย่องย่องพี่เต้ยคงไม่ได้ขับแบบที่พี่เอ๋ขับนะ ลองไปดูคลิปพี่เต้ยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่แต่คลิปนี้เป็นคลิปย่อยออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าทางโคลนนะครับ เดี๋ยวพี่เต้ยเขาลุย และพี่ฉางกำลังจะไปต่อ เดี๋ยวพี่เอ๋พาทุกคนไปดูบรรยากาศกันนะครับ เราไปดูแบบ พี โอ วี แบบนี้เดินแล้วกันนะครับ ให้ทุกคนเห็นนี่คือเส้นทางที่วิ่งกลับมานะครับ ตรงตรงใช้มัด นะปั่นออกไป ตรงเนี้ยเชื่อว่าใครๆก็ซัดครับ เรายังซัดเลยนะครับ เนี่ยพี่เต้ยวิ่งฉิวไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเป็นขี้โคลนที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับอ๋อก็เส้นทางอ่ะโอเคนู่นไปนู่นนะเราไปถึงนู่นนะครับ แล้วก็วนกลับมานานไปแล้วแพลดเห็นไหมฮะเหมือนกันเลย คือรถมันสไลด์ไปครับ แล้วมันไม่เข้านะครับ ต้องถอยหลังเนี่ยเหมือนกันนะแสดงว่าเรามาเร็วครับ มันก็อารมณ์เนี้ยเหมือนกันเลยอ่ะ มาเต็ม เดี๋ยวเรามาดูวนกลับมาอีกทีแล้ว เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโหมดในเรื่องของโหมดมัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพ ดูพี่เตยวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว แต่ต้องบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้นะ ช่วงล่างที่เราขับไปเห็นไหมถ้ามองไกลๆแวบๆเนี่ยมันเป็นจอวายไปซะหน่อย เราจะเห็นเลยว่าการขับขี่มันโอเคมากๆเลยนะ ดูม้วนมา ม้วนมาแล้วครับม้วนมาแล้ว เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ถ้ามาเร็วตรงนี้มันจะเลย อ่า พี่เต้ยมาแล้วเขาทำเป็นเนินสลับนะครับก็ให้ให้ให้ขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับเราตามไปดูใกล้ๆพี่เต้ยคงไม่ปั่นขี้โคลนใส่เราหรอกนะ มาดูครับ อ่ามาดูการขึ้นเนินสลับอ่าคล่อมไปแล้วเนี่ยมันไหลมันไหลมันไหลนะครับคล่อมแล้วเรามาดูตรงนี้ครับ มาดูนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมขี้ลงขี้เลนแบบนี้เนี่ยไปได้แบบ เหมือนแบบไม่น่าเชื่อแล้วพี่ฉางครับให้ทุกคนได้ดูพี่ฉางอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนกำลังไปแล้วนะครับ และเดี๋ยวเขาต้องเร็วกว่านี้แน่ๆและถ้าบ่ายครับ ฝนกำลังจะตกเพราะว่าเนี่ยเขาตกมาสองวันครับ ดูดิพี่ฉางหลุดไหมหลุดหลุดไม่หลุดไม่หลุดโอ้โหพี่ฉางไม่หลุด พี่ฉางกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วมาดูพี่เต้ยรอบสองแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดูมาดู นี่ มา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 เห็นไหมครับ นี่ ตามทางมาเรื่อยๆไม่ได้เร่งไม่ได้เร็วนะแต่พี่เต้ยเร็ว พี่เต้ยเร็วพี่เต้ยเร็วพี่เต้ยหลุดอีกทีไหมหลุดอีกทีเหมือนกันมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เอาละครับเปลี่ยนเป็นมัดละ นะครับอันนี้เมื่อกี้นี้เราก็ทำแบบนี้นะครับ อ่ะ <laughs> ถอดแว่น <laughs> พี่ฉางถอดแว่นดูโอเค ไปครับขึ้นเนินแรมสลับนะครับ อ่าขึ้นสลับ คือเห็นแบบนี้ถ้าเป็นขับเห็นไหมเราจะเห็นว่าล้อฟรีทิ้งข้างหนึ่งครับ นี่คือระบบของตัวช่วยในโหมดของเขามาให้นะครับโหมดมัดนี่ครับดูดิดูดิรถเป๋เห็นไหมพวงมาลัยอ่ะสายไปสายมาดูล้อครับดูล้อดูล้อปั่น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 เหมือนขับสี่โอ้โหเหมือนขับสี่มาแล้วครับพี่เต้ยมาแล้วพี่เต้ยมาแล้วเรามาดูอีกทีนึง นี่ครับมาดูอีกทีนึงเป็น พี โอ วี นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเพิ่งว่ากันนะเดี๋ยวเราลงให้เลยนะครับขับขับกลางวันกลางคืนเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเลยไปครับปั่นไปละ ขึ้นไปโอ้โหล้อหลังยกเฮ้ยมาดูปั่นขี้โคลนปั่นขี้โคลน เนี่ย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  ถ้าแอบมองครับแอบมองตรงนี้มันเป็นร่องแล้วเห็นไหม มันเป็นร่องตามทางแล้วเมื่อกี้นี้ของพี่เอ๋อ่ะมันต้องเปิดทางใหม่ นะครับอันนี้เป็นร่องตามทางเอาล่ะเป็นไงบ้างครับทุกคนอ่าคอมเมนต์กันมานะครับได้เห็นบรรยากาศทดสอบแบบนี้ที่เราไม่ได้มีโอกาสทดสอบในกรุงเทพนะครับเรามาไกลถึงนะครับจังหวัดภูเก็ตนะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอ่าพี่ช้างอ่าพี่ช้างก็ยังหลุดได้โอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับ